ติดเที่ยวมาคาเฟ่ที่กำลังฮอตฮิตตอนนี้เลยนะคะ
อ่ะเจ็ดไปเจ็ด
<laughs> ให้เจ็ดเต็มสิบนะ
ไหนบอกมาไม่ได้
ตัวแม่
ทุกอย่างอร่อยมากนะคะทุกคนมาร้านนี้เลย
นะจ๊ะถึงแล้วนะจ๊ะร้าน Furwow Smoothie and Flower นะคะทุกคน ไม่อยากจะเชื่อว่าวันธรรมดาคนเยอะมากแก แกเขามาทำคอนเทนต์กันแบบคนเยอะมาก อันนี้ขนมนะ น่ารักน่ากินมากเลย ป๊อปปี้ นี่นะคะแบบมุมยอดฮิตน่ารักมาก อันนี้ก็คือมุมฮิตมุมถ่ายรูปของเขานะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนแบบร้านขายดอกไม้อย่างนี้นะทุกคนน่ารักมากๆ แนะนำให้มาช่วงแบบบ่ายสองบ่ายสามนะคะ แดดจะลงตรงนี้พอดีเลยนะคะ ข้างในร้านก็จะแบบเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มากเนาะคนเยอะมากวันธรรมดาทุกคน เดี๋ยวไปดูรูปที่ได้จากมุมนี้กันค่ะ หน้าร้านนะคะที่ใครมาก็ต้องถ่ายนี่น่ารักมาก แต่งตัว feel feel นี้ได้เลยนะ หรือจะแบบขาวดำแบบตูนก็ได้นี่เข้ามากๆเลยครับออกมาจากร้านเมื่อกี้แล้วนะคะ ทุกคนเรากำลังจะพาทุกคนไปกินข้าวนะคะ ที่บอกว่าร้านนี้แบบเด็ดของจริงที่ใครมาอารีต้องมากินนะคะ ทุกคน แต่ว่าเรามาให้รีวิวกับร้านเมื่อกี้กันก่อนนะคะ กับร้าน Fur Wow นะคะ ทุกคนจะบอกว่าไอ้น้ำตัวที่ตูนสั่งที่มันเป็นทอฟฟี่นะคะ อร่อยดีนะ ถ้าสมมติว่าแบบ เราสั่งหวานน้อยอ่ะก็คือไม่หวานเลยนะคะ ก็ประมาณไม่ได้แบบไม่หวานเลยก็คือหวานกำลังดี คือถ้าให้อ่ะให้ประมาณแบบเก้าแล้วทุกคนรู้สึกว่ากินได้แบบเพลินๆไม่ได้แบบหวานเกินไปนะคะ แล้วก็อีกอันนึงของเอ๋นะคะ คือเมนูท็อปปี้หรือ มันชื่อไปเลยนะ ของแกอะป๊อปปี้เหรอ
ป๊อปปี้
ป๊อปปี้นะคะ ก็คือมันจะเป็นเหมือนน้ำมะม่วงผสมโยเกิร์ตมะม่วงปั่น
มีกล้วยด้วย
มีกล้วยด้วย ไม่ค่อยเปรี้ยว หวานหวานนิดหน่อยใช่ไหม
หวาน ก็หวานอยู่
อ่ะหวานอยู่ เอ๋ให้เท่าไหร่นะ
อ่ะเจ็ดไปเจ็ด
<laughs> ให้เจ็ดเต็มสิบนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าใคร ชอบอะไรแบบ feel feel เนี้ยแบบน้ำปั่นสมูทตี้ปั่นอะไรเงี้ยก็แบบมาได้นะคะ ที่ร้านเขาก็จะมีดอกไม้ด้วยนะ ทุกคนแบบเป็นจัดดอกไม้นะคะ ใครแบบอยากได้ดอกไม้กำลังหาทำแล้วก็ร้านสมูทตี้ต่างๆ ก็มาร้านนี้ได้นะคะ ตอนนี้กำลังเดินไปร้านอาหารที่เรากำลังจะไปนะคะ ทุกคนแล้วก็เจอกันที่ร้านเลยค่ะ ไปจ้า
น้ำเพชร
ถึงแล้วนะคะ บ้านพึงชมนะคะ
ไหนวะ
ทุกคนที่เราบอกว่าเราอยากจะให้ทุกคนมากินนะคะ นี่ คือจะบอกว่าแบบ ได้รางวัลเยอะแยะมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วบรรยากาศของร้านคือดีมากใหญ่มากแล้วก็ที่จอดรถมีคือถ้าใครขับรถมาไม่ต้องกลัวเลยทุกคน ดูดิ แล้วอาหารคือต้องจองนะจ๊ะ บอกเลย ดู นี่ เมนูแนะนำนะคะ ไปสั่งให้หมดอย่างละหนึ่ง ไปครับ นี่ Hi Hi มาจ้ามาจ้า
แต่บอกมาไม่ได้
ตัวแม่แสงอยู่ไหน แสงอยู่ตรงนี้ โอเค มาค่ะทุกคน
เริ่มเลย
ร้านนี้ปังปังจ้ะแม่เริ่มเริ่มทุกคนเมนูแนะนำนะ
ถามเพื่อนก่อนว่า กินกิน
บอกเลยว่าวุ้นเส้นผัดสามเหม็นแล้วก็เนื้อทอดคุณหมีนะ ราคาดีมาก แกงส้มชะอมกุ้งนะแก วันนี้อยากกินแกงส้มมากินไหมหุยแกงเหลืองไหมเฮ้ยอยากกิน เลิศมาก
พูดกับใครเนี่ย
<laughs> นี่นะคะ นานๆทีจะเจอคนนี้ชื่อคิตตี้นะคะทุกคน แกคือร้านอาหารเนี่ยมันเป็นแบบร้านอาหารครอบครัว คนเขาก็จะมากินกันเสียงดังค่อนข้างเสียงดังเลยนะคะ เต็มทุกวันก็คือต้องจองก่อนนะจ๊ะทุกคน บอกเลยอาหารเยอะมาก ว้าว น่ากินมากดูสิอลังการเวอร์อะกินกิน
ขี้เกียจ
คือหิวแล้วไม่ต้องทานหรอกแม่เริ่มเลย
เลซี่เอาว่ารูปนี้
ไฮไลท์เนื้อทอดคุณหมีจัดเต็มสองจานไปเลยจ้า อร่อยมากหอมมากอันนี้คือเลิศมากทุกคนดูดิ เขาเอาแบบน้ำมันมาแบบราดกับเนื้อนะดูดิ แล้วมันไม่เหนียวเลยเว้ย อันเนี้ยคือดีมากนะคะ ทุกคนสีเนื้อคือเลิศมากฉ่ำๆ เราสั่งมาเยอะมากเดี๋ยวรอดูกันค่ะ ตักข้าวผัดข้าวผัดน่ากินมากแกดู อุ้ยกุ้งตัวใหญ่ อุ้ยร้อนๆเลยแม่ร้อนๆ เริ่ม
อันนี้มึง
หอมเนาะ
หมายถึงว่ามึงจะไปพากต่อเลย
ก็มันข้าวผัดเปล่าๆอร่อยไหม เริ่ม อันนี้ข้าวผัดเปล่าๆนะคะทุกคน
มึงไม่ไม่ใส่มะนาวเหรอ
ไม่ใส่มะนาวยังอร่อยอ่ะ
ใส่มะนาวปะ
อืมมึงอร่อยอร่อยมาก อู้ช่ำๆ
มาแม่มา อืมเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม ลองชิมเปล่าๆก่อน ชิมแบบยังอ่านไม่ใส่ เปล่าๆก็อร่อย อ่ะเริ่มเริ่ม อร่อย แม่มันดีจริงๆ ไม่เหนียว ข้าวผัดอร่อยเนาะ แม่ดูแล้วไอ้ตรงเนี้ยนะ อร่อยมาก อีตรงน้ำมันเนี่ยต้องราดนะคะ เริ่ม อืม
มึงอร่อยมาก
ผัดไง เฮ้ยดูดิ ไม่นี่ก็ขอก็ เนื้อตุ๋นนิ่มไหมนิ่มเนาะ น้ำมันอร่อย แก เต็มโต๊ะเกินอย่างกับไหว้เจ้า คือมาห้าคน มาจากอันนี้มากินอะไรนะ ต้มยำเนื้อตุ๋นเริ่ม แบบเขาเรียกอะไรอาจารย์ปะ อุ้ย มึง ร้อนๆเลย นุ่มหมูนุ่มหมูอร่อย มาร้านนี้เลย บอกให้มาแนะนำจริง รส
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปติดเที่ยว อี พี นี้นะคะ ตูนพาทุกคนมาเที่ยวย่านอารีย์นะคะ มากินมาเที่ยวกันที่นี่นะคะ ถ้าชอบคลิปสไตล์แบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกตูนได้นะ แล้วเจอใหม่กันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ